เรียนคุณครูประจำวิชา ดิฉันนางสาวชลา ขุนทอง
ดิฉันนางสาวมณิฉัตร ขุนทอง
ดิฉันนางสาวชนิกานต์ กนกศิลป์
วันนี้พวกเราจะนำเสนอโครงงานอาชีพเรื่องน้ำพริกกากหมูปรุงรส
โดยที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้คือ น้ำพริกเป็นอาหารที่นิยมรับประทานในทุกภูมิภาคของประเทศไทย น้ำพริกในแต่ละภูมิภาคมีความแตกต่างกันตามวัตถุดิบที่มีในภูมิภาคนั้น น้ำพริกที่นิยมรับประทานนั้น ส่วนใหญ่มีรสจัดและมีลักษณะเป็นน้ำ จึงไม่เหมาะกับการรับประทานเล่นและเก็บรักษาได้ไม่นาน และน้ำพริกกากหมูเป็นน้ำพริกที่มีลักษณะแห้ง ทำให้เก็บรักษาได้นานกว่า ดังนั้นโครงงานของเราจึงสนใจที่จะทำน้ำพริกกากหมู และได้มีการนำน้ำพริกกากหมูมาปรุงรสชาติเป็นรสชาติต้มยำให้มีความแปลกใหม่ โดยคณะผู้จัดทำได้ศึกษาวิธีการทำน้ำพริกกากหมูปรุงรส พร้อมทั้งศึกษาความพึงพอใจของผู้บริโภคน้ำพริกกากหมูปรุงรส
โดยโครงงานของเรามีวัตถุประสงค์คือ เพื่อศึกษาการทำน้ำพริกกากหมูปรุงรส และศึกษาความพึงพอใจของผู้บริโภคน้ำพริกกากหมูปรุงรสค่ะ โครงงานของเราได้ทำการศึกษาตัวแปรดังนี้ ตัวแปรต้น น้ำพริกกากหมู ตัวแปรตาม ความพึงพอใจของผู้บริโภคน้ำพริกกากหมู ตัวแปรควบคุมวัตถุดิบในการทำน้ำพริกกากหมูค่ะ
โดยกำหนดกลุ่มเป้าหมายไว้ที่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปี 5/1 โรงเรียนสายวิทยา จำนวน 35 คน ในส่วนของราคาขาย เราได้คำนวณตั้งแต่ต้นทุน กำไร และค่าแรงในการทำ เราได้ราคาขายของน้ำพริกกากหมูที่ราคา 29 บาทต่อ 1 ถุง
ในส่วนของขั้นตอนการทำน้ำพริกกากหมูปรุงรส มีดังนี้ 1. ล้างมันหมูให้สะอาด 2. หั่นมันหมูให้เป็นชิ้นแบบลูกเต๋า 3. ตั้งกระทะ นำมันหมูที่หั่นเตรียมไว้ใส่ลงในกระทะ ใส่เกลือ เจียวมันหมูให้มันหมูมีสีเหลือง จากนั้นแช่มันหมูที่เจียวไว้ในน้ำมันหมูเป็นเวลา 10 ชั่วโมง 4. หั่นหอมแดงให้เป็นชิ้นบางๆ และสับกระเทียมพอหยาบๆ 5. ฉีกใบมะกรูด 6. เทน้ำมันปาล์มลงกระทะ ตั้งไฟอ่อน พอน้ำมันร้อน นำหอมแดงที่หั่นเตรียมไว้ลงไปเจียวจนเป็นสีเหลือง จากนั้นตักหอมแดงขึ้น พักไว้ในถาดให้เย็น 7. นำกระเทียมที่สับเตรียมไว้ลงไปเจียวจนเป็นสีเหลือง จากนั้นตักกระเทียมขึ้น พักไว้ในถาดให้เย็นเช่นเดียวกันกับหอมแดง 8. ตั้งไฟแรง พอน้ำมันร้อน นำใบมะกรูดที่ฉีกเตรียมไว้ลงไปทอดจนกรอบ จากนั้นตักขึ้น พักไว้ในถาดให้เย็น เช่นเดียวกันกับหอมแดงและกระเทียมที่ทอดเสร็จแล้ว 9. ทอดพริกแห้งจนกรอบ จากนั้นตักขึ้น พักไว้ในถาดให้เย็น และนำไปตำให้ละเอียด 10. นำมันหมูที่แช่น้ำมันหมูไว้มาทอดจนเป็นสีเหลืองกรอบ จากนั้นตักขึ้น พักไว้ในถาดให้เย็น 11. นำกากหมู หอมแดง กระเทียม และใบมะกรูดที่ทอดแล้ว พักไว้จนเย็น มาผสมรวมกัน ปรุงรสด้วยผงปรุงรสต้มยำ เกลือ น้ำตาลทราย และพริกป่น จากนั้นตั้งไฟอ่อน คลุกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน 12. พักน้ำพริกกากหมูปรุงรสไว้ให้เย็น จากนั้นบรรจุใส่ถุง และนี่ก็เป็นผลงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วของกลุ่มเราค่ะ จากการสำรวจความพึงพอใจของผู้บริโภคน้ำพริกกากหมู พบว่ามีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 2.58 ค่ะ
จากการทำโครงงานสามารถถอดบทเรียนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้2เงื่อนไข3หลักการ เงื่อนไขแรก เงื่อนไขความรู้ คือการทำน้ำพริกกากหมู การเจียวกระเทียม การเจียวหอมแดง การเจียวกากหมู การทอดใบมะกรูด และวัตถุดิบในการทำน้ำพริกกากหมู เงื่อนไขที่2 เงื่อนไขคุณธรรม ได้แก่ความรับผิดชอบในการทำงาน แบ่งหน้าที่ในการทำงาน และความซื่อสัตย์ หลักการที่1 หลักพอประมาณ คือวัตถุดิบที่ใช้ในการทำน้ำพริกกากหมูปรุงรส หาได้ง่ายในท้องถิ่น ระยะเวลาในการทำมีความเหมาะสม อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำน้ำพริกกากหมูปรุงรส เป็นอุปกรณ์ที่มีอยู่แล้ว หลักการที่2 มีเหตุผล ได้เผยแพร่วิธีการทำน้ำพริกกากหมู หลักการที่3 มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี มีองค์ความรู้ต่างๆในการทำน้ำพริกกากหมู ระยะเวลาในการทำโครงงานมีความเหมาะสมกับโครงงานที่ทำ แล้วนำไปสู่4มิติ มิติที่1 ด้านวัตถุ เพิ่มรายได้ สามารถนำผลิตภัณฑ์น้ำพริกกากหมูปรุงรสไปสร้างรายได้ได้ มิติที่2 ด้านสังคม การเผยแพร่องค์ความรู้ในการทำน้ำพริกกากหมูปรุงรส และได้นำความรู้ที่ได้จากการทำโครงงานไปต่อยอด มิติที่3 วัฒนธรรม ได้สร้างสัมพันธภาพกับสมาชิกในการทำโครงงาน ภูมิปัญญาท้องถิ่น การใช้พืชสมุนไพรในการทำน้ำพริกกากหมู และหลักมิติที่4 สิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์พืชสมุนไพรในท้องถิ่น
ทางเราขอขอบคุณอาจารย์ธาราแก้วทอง และอาจารย์สุริยะทับจาก และขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ